ไปเลยจะแบบถาดเล็กๆใส่ตำส้มใส่
หวัดดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาแนะนำลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง
ปลาเผาใส่ผักเนี่ยก็ใบละยี่สิบยี่สิบห้าบาทกะละมังคนลาบคนก้อยเป็นสแตนเลสใบละยี่สิบห้าบาทครับเลือกเอาเลยนะฮะ
อันนี้ล่ะเขาเอิ้นว่า มีหลอกหางนกยูงอันนี้ก็ได้ ลอกมักจับหางนกยูงพี่น้อง
ถาดกลมถาดเหลี่ยมใบใหญ่ใบเล็กครับตั้งแต่ยี่สิบห้าบาทจนถึงใบละหนึ่งร้อยบาท
สี่สิบเก้าลำ ผู้ใดสนใจอยากได้ก็ทักมาโลดพี่น้องศูนย์หกห้าห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสองเจ็ด
ครับมีกันทุกแบบครับพี่น้องได้เลือกกัน นะครับก็จับจ่ายเยี่ยมชมกันนะฮะ สำหรับแผนกเครื่องครัว
ยายรัตมัดหมี่จ้า
แก้วโค้งแก้วเป๊กแก้วเหล้าแก้วผ้าช้อนสแตนเลสตาหัวม้าลายนี่ก็ลดราคาพิเศษ
มาเบิ่งเพิ่นมัดหมี่คือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ได้โอ้มื้อนี้ได้หัวหนึ่งแล้วติยายมื้อนี้
ได้หัวหนึ่งแล
ป้้าสิได้เริ่มหัวที่
ว
ใส่ปลาร้าใบเล็กใบใหญ่ที่ใส่ช้อน
สองแล้วบัด มัดเก่งแต่ยายเพิ่นนะ อันนี้เขาเอิ้นว่าลายได้ยายนี่อันนี้ยาย
แก้ว มีกันเยอะแยะมากมายครับ
เออไล่ล็อก
มีดสแตนเลสครับมีด
ยายล็อก
หางนก
สองคมมีดปอก
ยาย
ยูง
ผลไม้มีด
ล็อกหางนกยูงซั่นแหล้วว่าจักลำนี่
ตานกอินดี้แท้เล่มเล็กเล่มใหญ่เล่มสั้นเล่มยาวมีทุกอย่าง
สี่เก้า
สี่สิบเก้า
นะครับสำหรับมีด
สี่สิบเก้า
ลำ
สแตนเลสตะหลิวทัพพีสแตนเลสฉบับ
กูที่มีดแต่กูบ่เห็น
ผู้ใดสนใจ
บะบวย
มีดกูเลย
อยากได้
ทัพพีคดเก้าเก้านะฮะพี่น้องเลือกซื้อขายกันจับจ่ายกันครับ
ก็สั่งมาเด้อค่ะเด้อยายรัตมัดหมี่ก็สิสั่งให้สมาชิกมัดให้ได้คือเก่าล่ะพี่น้องได้ใดสีใดก็ได้สั่งมาโลด
เครื่องครัวเครื่องเรือน กะละมังเหล็กกะละมังโลโต๊ะเก้าอี้เก้าอี้แม่บ้านเก้าอี้นั่งเก้าอี้
สนใจก็ทักมา ศูนย์หกห้าห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง
สนใจ
ทีวี
สองเจ็ด
อยากได้
นะมีทุกแบบ
เด้อค่ะเด้อ
ก็ทักมาโลดมันมัดได้หลายหัวแล้วว่าสัน
ฝาครอบฝาชีตะกร้าใส่ผ้าตะกร้าแบบกลมแบบเหลี่ยม
จ้าจ้า
กระถางปลูกต้นไม้กะละมังซักผ้า
เพิ่นมัดไปเรื่อยๆเลยยายนี่ก็ได้
นะครับถังเล็กถังใหญ่คุหมาข้าวถังพลาสติก
เราบ่เฮ็ดหยังแล้วมัดแต่มีขายล่ะยายนี่ก็ได้
หม้อนึ่งข้าวเหนียวเบอร์ยี่สิบ
งานอดิเรก
เฮ็ดหยังบ่ได้
สี่เบอร์ยี่สิบหก
แล้ว
เนาะ
อ่า
นะครับซึ่งนึ่งถาดนึ่งนะครับถาดกลมถาดเหลี่ยม
ได้มือละหัวสองหัวพี่น้องพุ่นน่ะเล่า
หม้อซุปหม้อแกะหม้อโลกะละมังเหล็กกะละมังโลมีทุกแบบครับพี่น้อง
ขนาดเต่าๆมัดแล้วแล้วเราก็ปั้นไว้อีกปั้นแล้วเราก็มัด
นะก็เดินตามกระแสเสียงเข้าไปครับพี่น้องนะครับหน่วย
เริ่ม
ย่ำ
บริการรถหรูเซ็นเตอร์
ตีนไว้แล้วก็ถ้ามัดมือรุ่นแต่บัดพี่น้องเล่าเล่าได้มือละ
หน่วยบริการรถหรูเซ็นเตอร์พร้อมบริการจัดจำหน่ายสินค้าแบบหลากหลาย
มือมือแรงมัดอีกอยู่
มัดอยู่มือแรงกับมัด
ชนิดครับให้คุณพ่อบ้านแม่บ้าน ได้สรรหาเลือกซื้อกันในราคาประหยัดประหยัดกันสำหรับช่วงนี้
มัดมืออื่นก็แล้วอีกก็คนไว้อีกเด้
นะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าพี่สาวพี่ชายครับอยู่ใกล้อยู่ไกลครับลองออกมาเยี่ยมมาชมดูผ่านไปผ่านมาอย่าเพิ่งผ่านเลยไป
มื้อเช้าก็คนไว้ ย่ำมื้อเช้า
ผู้ใดสนใจอยากได้ลายใดสีใดก็ทักมาได้คือเก่าล่ะพี่น้องทักมาโลด
นะครับลองแวะเข้ามาเยี่ยมมาชมดูครับ หน่วยบริการรถหรูเซ็นเตอร์นำเครื่องครัวเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับ
ยายรัตมัดหมี่ก็สิบอก เพิ่นเฮ็ดให้ได้คือเก่าล่ะ
gift shop ของเล่นเด็กแว่นตานาฬิกากระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าอาภรณ์ทุกชนิด
เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิ
สบู่ยาสีฟันผงซักฟอกชากาแฟขนมนมเนยนะฮะ
หาถ่ายลายใหม่มาให้เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าในเด้อค่ะเด้อ
มีกันครบหลากหลายพี่น้องเลือกสรรหาเลือกซื้อ จะเป็นนมเปรี้ยวนมจืดนมหวานดีโก้ดีโจ้ปลาเส้นนะครับ
มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะหวัดดีค่ะ
วันนี้ก็มีบริการพี่น้องกันครบนะครับชากาแฟโอวัลตินไมโลก็ขายกันราคา
ไล่นั่นได้สั่งได้มัดได้ทายไป
ลายใด
บริษัท
ไล่อัน
บะหมี่ก็ห่อละห้าบาททุกบริษัททุกรสทุกยี่ห้อนะครับ
พญานาค
เลือกซื้อกันหาก็ได้ครับสินค้าแบบครบวงจรจริงๆครับ
บ่แหล้ว
พญา